สวัสดีครับ เพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามผมบนโลกโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบน YouTube บน Facebook และบน TikTok นะครับ โอเค วันนี้ผมก็นำเอานะฮะเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะ เออหรือว่าจะเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่หรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ วันนี้ก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของการนะ สแกนข้อความ pdf ด้วย Samsung Note นะครับ ซึ่งเป็นความสามารถและ gesture พิเศษของ Samsung ที่เขามีมาให้ ใน Samsung ทุกทุกทุกรุ่นนะครับ โอเค ว่าแล้วนะครับ ผมจะพาไปทำทีละเมนูเลยเห็นมี
แสดงรายการที่หนึ่งถึงจากหนึ่งร้อยสิบเก้า
น้องๆเนาะน้องๆจาก มหาลัยแห่งหนึ่งนะบอกว่าเออพี่โอ สาธิตอะไรคลิปวิดีโอทำไมมันนะ ดูเหมือนมันสั้นๆห้วนๆแล้วก็พูดไวมากโอเคบน TikTok มันก็ต้องใช้เวลาเนาะนี่บน YouTube โอเคผมมาคุยบน YouTube ดีกว่านะครับ ผมก็จะเข้าไปในกลุ่มของวิชาท่านอาจารย์
ปักหมุดอาร์ เอส ยู Drive จุลภาคสามสิบเอ็ดจุลภาคแว็บไวไอพาเลเคิลรับทราบครับท่านอาจารย์ขอบพระคุณครับสิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีหนึ่ง
ณรงค์และ ท่านอาจารย์ยุ้ยนะครับที่เป็นเกี่ยวกับ เรื่องการสัมมนานะครับโอเคเข้าไปปุ๊บ
อาร์ เอส ยู Drive แสดงแวด ว ยู ไอ พาเลเคิลรับทราบครับท่านอาจารย์ขอบพระ
โอเคผมก็จะมาที่ตรงไฟล์นี้
ไวไอวัน หนึ่งนรง pdf โหลดไฟล์ได้ถึงวันที่ยี่สิบเก้า
ผมจะ ต้องนำไปไว้ในคลิปก่อนนะครับ
หนึ่งนรงพี ดี เอฟโหลด ลบคลิป
เปิบ
บันทึกที่คลิป คลิปหนึ่ง ไลน์
โอเคเสร็จปุ๊บเมื่อผมนำไฟล์นะฮะ
อาร์ เอส ยู Drive กลับ ไลน์บู
ที่เป็น pdf ไปไว้ในคลิปแล้วนะครับ เหตุที่ผมต้องนำไปในไว้ในคลิปว่าถ้าเราเคาะเปิดเลยปุ๊บ มันก็จะอ่านให้เราหรือว่าบางทีมันก็จะไม่เก็บให้เราเนาะ เราต้องเอาไปไว้ในคลิปก่อนนะครับ
แท็บหน้าหลัก
เรามาแล้วก็เมื่อไว้ในคลิปแล้วเราก็มาที่หน้าหลักครับ
หน้าหนึ่งจากห้า บัญชีบริบริการกลุ่มบริบริการ ไลน์เทเดจุลภาค ไลน์ช้อปปิ้ง
หัวหน้าหาคลิปก่อน
บัญชีทางการ บัญชีทางการ ไลน์เทเดบัญชีทางการ
ทำไมไม่พูดล่ะ
Open Chart Open Chart บัญชีทางการ
บันทึกกัน
คลิป
เออปัญหาคลิปไม่เจอครับโอเคเจอคลิปแล้วเข้าไปครับ
คลิป ปุ่ม ปุ่มแสดงคอลเลกชันไม่แสดงคอลเลกปุ่มสร้างคอลเลกชันทั้งหมดจุลรูป วิดีโอ ไฟล์สถานที่ ปุ่ม Smart Voice by Mantri ลบ ลองอีกครั้งปุ่มลบ ลองอีกครั้งเมษายนสองพัน ปุ่มหนึ่งนรง pdf จุลภาคแถวสามคอลัมน์หนึ่ง
อ่านี่ครับอันนี้ไฟล์ของท่านอาจารย์ณรงค์ที่ผมได้ดึงไว้บนคลิปเมื่อสักครู่นี้นะอ่าเมื่อเจอแล้วผมก็เข้าไปเลยครับโอเค เข้าไป
สามหนึ่งศูนย์ห้า ลบหนึ่งนรง pdf
อ่า ทีนี้อ่ะเจอเจอไฟล์ชื่อท่านอาจารย์แล้วโอเคผมก็จะปัดไป
ลบเพิ่มในคอลเลกชันบันทึกในอุปกรณ์
อ่า บันทึกในอุปกรณ์ปึ๊บปึ๊บก็คือการดาวน์โหลด
บันทึกในอุปกรณ์แล้วไลน์หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม
อ่า เมื่ออ่าดาวน์โหลดไฟล์ของท่านอาจารย์ณรงค์มาแล้วนะครับ
กลับจุลภาคหน้าต่าง ที่
โอเค
ปุ่มหนึ่ง กลับจุลภาค
คลิปนี้อาจจะยาวสักเล็กน้อยนะครับ
ไลน์บู สกลับจุล
ก็ต้องขอประทานอภัยกับ
วันยูไอโฮม ไลน์
เพื่อนสมาชิกที่เข้ารับชมนะด้วยนะครับ
ไลน์ทั้งหมดแช่แสดงรายการที่หนึ่ง กลับ วันยูไอโฮม
ว่า ผมต้องทำคลิปยาวนะครับโอเค
ไฟล์ส่วนตัว ไฟล์ส่วนตัว
ผมก็จะมาที่ไฟล์ส่วนตัวเนาะโอเค
กลับจุล ดาวน์โหลดวันที่ยี่สิบสองกลับ
โอเค ผมจะมาที่ไฟล์ส่วนตัว
ไฟล์ส่วนตัวแสดงที่จัดที่จัดเก็บข้อมูลภายใน หกสิบห้าจุดแปดเจ็ดกิกะไบต์
อ่าเมื่อเจอ
สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์จุลภาคหนึ่งจากสี่
ไฟล์ส่วนตัวปุ๊บก็เข้ามาแล้วปัดมาครับว่าที่จัดเก็บข้อมูลภายในครับ โอเค
ทั้งหมดที่จัดที่หยดสิ้นไปรูปย่อวาดวิดีโอพักหยุดสามนาฬิกาห้าสิบรูปโศกทั้งบ้านโฟลเดอร์ย่อเสียงอัจฉริยะวิเอกสารโฟลเดอร์อาลาม Android โฟ
อ่า เราก็จะ
อดีบุ๊กโฟลเดอร์ ดี ซี ไอ เอ็ม ดาวน์โหลดโฟดาวน์โหลดโฟลเดอร์วันที่ยี่สิบสองเมษายนศูนย์ห้าโคลอนสี่สิบหกรายการ
อ่าผมจะมาหาคำว่าดาวน์โหลดให้เจอครับเมื่อเจอดาวน์โหลดแล้วก็ double tap เข้าไปครับ เคาะสองครั้ง ปึ๊บปึ๊บ
ดาวน์โหลด
อ่า แล้วก็จะปัดมา
ค้นหาตัวเลือกไปที่ที่จัดเก็บดาวน์โหลดเพิ่มไปยังรายการชื่อน้อยใหญ่มากโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์ไลน์โฟลเดอร์วันที่ยี่สิบสองเมษายนหนึ่งสี่โคลอนสี่สิบสามหกรายการ
อ่า ปัดมาคำว่าไลน์ให้เจอ เมื่อเจอแล้วครับ เข้าไปเลยครับ
ไลน์ค้นหาตัวเลือกไปที่หน้าที่จัดเก็บข้อดาวน์โหลดไลน์เพิ่มไปยังรายการชื่อน้อยใหญ่มากหนึ่งนรง pdf วันที่ยี่สิบสองเมษายนหนึ่งสี่โคลอนสี่สิบสามหนึ่งจุดศูนย์สี่เมกะไบต์
อ่า ก็จะปัดมาเจอนะฮะพอดีไฟล์ของท่านอาจารย์ณรงค์นะเขาจะเขียน อ่า ตัวเลขขึ้นก่อน ก็เลยหาได้ง่ายหน่อยนะครับ ดีแล้วครับ แสดงว่าท่านอาจารย์ยุ้ยกับท่านอาจารย์ณรงค์เข้าใจในเรื่องของการหาข้อมูลเอกสารสำหรับคนตาบอดเนาะ ก็เลยทำสัญลักษณ์ว่าเออ เออ อันนี้คือหนึ่งคือสองอะไรเนาะ โอเค เดี๋ยวสักครู่ก่อน มีสายเข้า
พักจุลภาคหน้าต่าง
ขอพักก่อนนะครับ โอเค มาต่อครับ เอาละ คราวนี้ผมต้องขออนุญาตเนาะ ไปใช้เสียงของ Google ที ที เอส นะครับ เหตุที่ผมจะต้องไปใช้ Google ที ที เอส เพราะว่าถ้าใช้เสียงของ Vocalizer หรือนาริสา มันจะมีผลกับการใช้งานของ Bixby นะ Bixby Vision นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปใช้เสียงอื่นที่ไม่ใช่เสียงของ Google เวลาไปใช้ Bixby Vision ในการสแกนเอกสาร เขาจะเป็นเสียง Samsung ซึ่งเราจะฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าเป็นเสียงไทยก็จะคล้ายๆเหมือนคนกำลังอุดฟันนะ อุดฟัน พวกฟันผุถอนฟัน แล้วก็ ใส่พวก ผ้าก๊อซพวกอะไรมันก็จะเหมือนคน อมอะไรในปากนะครับอย่างนั้นเลยนะครับเราก็ใช้ไอตัวของ Google นะครับเพื่อเวลา เอาไฟล์ให้ Big Bixby Vision อ่าน มันจะเป็นเสียง Google นะครับโอเคทีนี้เมื่อเรานะ ดาวน์โหลดไฟล์ของท่านอาจารย์ณรงค์มาแล้วที่เป็นไฟล์ หนึ่ง ณรงค์ pdf เนาะเราก็ปัดมาแล้วก็ กดมาที่หน้าหลักแล้วก็มาหา Samsung แฟ้ม Samsung แฟ้มถ้า ใครที่นำเอาคำว่าไฟล์ส่วนตัวเนี่ยไว้ที่หน้าหลักเนี่ยที่เป็นรูปแฟ้มสีเหลืองๆเนี่ยเนาะ ก็จะหาได้ง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นท่านที่ ใช้ Samsung แล้วค่าเริ่มต้นนะค่าเริ่มต้นของไฟล์ส่วนตัวเนี่ย มันจะอยู่ใน Samsung แฟ้มที่อยู่ตรงหน้าแรกที่อยู่ตรงหน้าแรกเวลานั้นเราเข้าไปในแอปก่อนนะฮะอย่างเช่นนะครับเอาผม
หน้าหลัก
ผมจะเข้าไปใหม่ครับ
One ยู ไอ Home แอป
อ่าบางค่าบางท่านบางเครื่องถ้าเครื่องบางท่านเนี่ยมันก็จะมีคำว่าแอปนะฮะที่มันเป็น อ่าหลายขีดโชว์ขึ้นมาแล้วก็เข้าไป
แอปสกรีนหน้าที่ Samsung Money App Samsung Folder
อ่าหา Samsung Folder เจอมันจะชื่อ Samsung Folder นะอ่าแล้วเข้าไป
Samsung ไฟล์ส่วนตัวอยู่ในเพจเจอร์
อ่าอันเนี้ยค่าเริ่มต้นของ Samsung ทุกทุกรุ่นเวลาซื้อมาจากโรงงาน นะไฟล์ส่วนตัวจะอยู่ในนะ Samsung แฟ้ม นะครับจะอยู่ใน Samsung แฟ้ม แล้วก็เข้ามาตรงนี้ตรงหน้าแรกหน้าแรกหน้าแรกโอเคมันจะมีสองหน้าแหละโอเคมันจะมีสองหน้ามี Samsung แฟ้ม กับ Google แฟ้ม เออหาให้เจอหา Samsung แฟ้ม ให้เจอแล้วก็เข้าไปเข้าไปแล้วก็ไปหาไฟล์ส่วนตัวเคก็ได้เช่นกันโอเคเมื่อผมเข้ามาแล้ว
ไฟล์ส่วนตัว
อ่าเมื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ย
กลับหน้า
เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น
ไลน์โฟล กลับ ที่จัดเก็บข้อมูลภายใน กลับ
เมื่อเข้ามาปุ๊บ
ไฟล์ส่วนตัว ที่จัดเก็บข้อมูลภายในหกสิบห้าจุดเก้าศูนย์
อ่าที่จะเก็บข้อมูลภายในเนาะโอเคผมก็จะเข้ามา
ทั้งหมด ที่หยดป้าย โฟลเดอร์ รูป วาด วิดีโอพัก หยุด
ผมก็จะ
เสียงอัจฉริยะ เอกสาร Android บี ซี ไอ ดาวน์โหลด โฟลเดอร์ยี่
อ่า อ่าเจอดาวน์โหลดปุ๊บอ่าผมก็จะ
ดาวน์โหลด โฟลเดอร์ ไลน์ โฟลเดอร์ ยี่สิบสองเม
อ่ามาที่ไลน์เหมือนเก่านะครับ
ยอย ไลน์ คน ตัวเลือก ไป ที่ ดาวน์โหลด ไลน์ เพิ่มไปยัง ชื่อ น้อยไปมาก หนึ่ง นรงค์ pdf ยี่สิบสอง เมยอยักษ์สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีหนึ่งจุดศูนย์สี่เมกะไบต์
อ่า ก็เจอละเจอก็จะชื่อหนึ่งนรงค์ pdf นะโอเค pdf โอเคผมก็จะ ใช้ double tap เข้าไปเลยฮะที่ ไฟล์ของท่านอาจารย์ณรงค์ปุ๊บปุ๊บ
เปิดด้วย
อ่ามันจะมีเปิดด้วยนะฮะ
แสดงรายการที่ใช้แอป ข้อมูล ย่อ หน้าต่าง วาด วิดีโอ พัก หยุด แปะ Envision เอ ไอ แถวสอง
อ่า Envision เอไอนี่ก็เป็นแอปที่แปลเอกสาร pdf นะ
คอลัมน์หนึ่งอยู่ในตารางกริดสองแถวสาม คอลัมน์หน้าต่างเปิดด้วย Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Office เปิด pdf คอลัมน์สอง
อ่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้าเปิดได้แต่เราอ่านไม่ไม่ค่อยถึงเท่าถึงเท่าไหร่
Samsung Note ตัวอ่าน pdf คอลัมน์สาม
อ่า Samsung Note ตัวอ่าน pdf อันนี้ อันนี้ก็เราก็เข้าถึงได้ไม่เท่าไหร่ ต้องปัดมานี่ครับ
Samsung Note แปลงเป็นบันทึก แถวสามคอลัมน์หนึ่ง
อ่า ต้องปัดมาหาคำว่า Samsung Note แปลงเป็นบันทึกนะครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
Samsung Samsung Note แปลงเป็นบันทึก แถวสาม คอลัมน์หนึ่ง
อ่า Samsung Note แปลงเป็นบันทึกเมื่อเจอแล้วก็ double tap เข้าไปเลยนะฮะ
ไลน์ไม่ได้ใช้โหมดมืดเนื่องจากพื้นหลังเป็น pdf Samsung Note
โอเค Samsung Note นะอ่ะเมื่อเราเปิดมาในนี้แล้วปุ๊บเราก็ปัดไป
หาตำแหน่งขึ้นแก้ไขตัวเลือก ย่อ หน้า หน้าหนึ่งจากสามสิบเอ็ด หน้าหนึ่งไม่มีป้ายกำบรรทัดมาตัวเลือกเพิ่มเติม
อ่ะปัดมาหาตัวเลือกเพิ่มเติมให้เจอครับ มุอ่ะเราปัดมาหาตัวเลือกเพิ่มเติมให้เจอแล้วก็ double tap เข้าไป
หน้าต่าง pop-up ตัวจัดเรียงหน้า สองจากสาม มุมมองหน้า สามจากสาม เต็มหน้าจอ หนึ่ง เพิ่มใน สองจาก เชิญเพื่อนร่วมงาน เพิ่มไปยังสมุดบันทึกที่แท็กแท็กห้าจากเจ็ด บันทึกเป็นไฟล์ หกจากเจ็ด
อ่ะปัดมาหาคำว่าบันทึกเป็นไฟล์ให้เจอเมื่อเรามาที่ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ๊บเราเคาะเข้ามาปุ๊บมันจะมีเมนูขึ้นมาแล้วก็
แท็กห้าจาก บันทึกเป็นไฟล์ หกจากเจ็ด
ปัดมาหาคำว่าบันทึกเป็นไฟล์ให้เจอแล้วก็ double tap เข้าไปครับ
หน้าต่าง pop-up ไฟล์ Samsung Note ไฟล์ pdf สอง ไฟล์ Microsoft Word ไฟล์ Microsoft PowerPoint สี่จากหก
ไอ้พวกเนี้ยเราผมลองแปลงมาแล้วมันไม่อ่านให้มันเข้ามันเข้าถึงไม่ดีนะเราต้อง
ไฟล์รูปภาพ ห้าจากหก
เราต้องปัดมาครับว่าไฟล์รูปภาพนะครับ
ไฟล์ Microsoft Power ไฟล์รูปภาพ ห้าจากหก
ปัดมาหาคำว่าไฟล์รูปภาพเมื่อเจอไฟล์รูปภาพแล้วก็เข้าเข้าไปเลยครับปึ๊บปึ๊บ
ที่จัดเก็บข้อมูลภายใน
อ่าเดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ดีกว่าเดี๋ยวขอเลื่อนตัว
วิดีโอเซลฟี่ หน้าต่างซัมซุง
โอเคเลื่อนมาตรงนี้
มุมมอง หน้าต่างที่จัดเก็บข้อมูลภายใน สร้างโฟลเดอร์
อ่าสร้างโฟลเดอร์ผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่
สร้างโฟลเดอร์ ไทยควอตี้แสดงแล้ว ขยายแถบเครื่องมือ
ผมจะสร้างเป็นโฟลเดอร์งานก็แล้วกัน
ไม่ไม่สระสอสือวอแหวน งองู งอสระอาสนาฬิกา นาฬิกา
อ่างานเนาะ
งาน กำลังแก้ไข สร้าง
ปึ๊บ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว งาน โฟลเดอร์ เพิ่มรายการใหม่แล้ว ยี่สิบสอง เม ยอยักษ์
อ่า
สิบสี่นาฬิกา
แล้วก็เคาะเข้าไปเลย
งาน เลือกโฟลสร้างโฟลเดอร์ ไปที่หน้า ที่จัดเก็บข้องาน ไม่มีโฟลเรียบร้อย
อ่าอ่าปัดมาหาคำว่าเรียบร้อยให้ให้เจอครับแล้วก็ double tap เข้าไปครับ
ชื่อไฟล์ไทยควอตี้แสดงแล้ว ขยายแถบเครื่องมือ
เนื่องด้วยเอกสารชุดนี้จะมีอยู่ประมาณถ้าผมดูไม่ผิดประมาณ สามสิบหนึ่งถึงสามสิบสอง หน้าเนาะ ผมก็จะจำเป็นต้อง เขียนสัญลักษณ์มันนะฮะ ก็คือ
เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ
ใช้เป็น ภาษาอังกฤษได้เลยนะฮะ
English QWERTY แสดงแล้ว
ก็คือ
ตัวพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ A ตัวพิมพ์ใหญ่ A A แทนที่หนึ่งนรงขีดล่าง
อาร์ เอโอเค
สองแสนสี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบสองขีดล่าง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยสอง แล้ว
เนี่ยฮะ อ่า ถ้าเราไม่ตั้งชื่อเนี่ย มันก็จะชื่อ เอ่อ หนึ่งณรงค์ อ่า โทษนะฮะ ก็คือชื่อไฟล์นั่นแหละ แล้วก็ตามด้วยรหัสตัวเลข ซึ่งเราก็จะงงนะฮะ โอเค อยากนั้นเลย เราก็ให้เขียนตัวอักษรตัวเดียว แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับ
บันทึกหน้าต่างชื่อไฟล์
อ่าปัดมาหาเขาบันทึกให้เจอปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
เราสักครู่นะฮะ
Samsung Note บันทึก สามสิบเอ็ด ไฟล์ไปยังโทรศัพท์แล้ว
อ่า บันทึก สามสิบเอ็ด ไฟล์ไปยังโทรศัพท์แล้วครับ ทีนี้เราก็
ล่าสุด One ยู ไอ Home
แล้วก็ปิดไปให้ปิดไปให้หมดเลย
ปิด Samsung Note ปิดไฟล์ส่วนตัวแล้ว แสดง ปิดไลน์แล้ว
ปิดไลน์
ปิด ที สอง เอส แล้ว
อ่า ปิดไปหมดละ
แสดง ไฟล์ส่วนตัวไม่อยู่ในเพจเจอร์
อ่า เราตอนนี้ผมพอดีผมดึงไฟล์ส่วนตัวนะไว้ที่หน้าหลักแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่ดึงก็เดี๋ยว อ่า ไป เดี๋ยวผมจะมีการบอกวิธีการดึงอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนตาบอดที่ใช้ซัมซุงครับ โอเค ผมก็จะเข้าไปในไฟล์ส่วนตัวครับ
ไฟล์ส่วนตัว รายการดาวน์โหลด ไฟล์การ ที่จัดเก็บข้อมูล แสดง ที่จัดเก็บข้อมูลภายใน หกสิบห้าจุดเก้าหก
อ่าปัด
กิกะไบต์ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์
ปัดมาหาที่จัดเก็บข้อมูลภายในนะฮะ
หนึ่งจากสี่อยู่ในราย ทั้งหมด ค้นหา ตัวเลือก ไปที่ ที่จัดเก็บ ทั้งหมด ชื่อ น้อยไปมาก งานโฟลเดอร์
อ่า
ยี่สิบสองเม
ปัดมาหาคำว่างานให้เจอนะครับ
ยอยักษ์ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้า งาน
อ่า นี่เห็นไหมเนี่ย
ค้นหา
ที่ผมให้เขียน
A ขีดล่าง A ขีดล่างสอง A ขีดล่างหนึ่ง jpg A ขีดล่าง
มันจะเรียงเป็นตัวเลขเลย
A ขีดล่าง A ขีดล่างสี่ j A ขีดล่างห้า j ย่อ หน้าต่าง Samsung Cap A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  ขีดล่างสอง A ขีดล่างหนึ่ง jpg ยี่สิบสองเมยอยักษ์
อ่า
สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสี่ร้อยยี่สิบสามกิโลไบต์
ถ้าผมจะให้มันอ่านปุ๊บ โอเค ถ้าผมจะให้อ่านนะ ต้องทำแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนะครับ ผมจะ double tap สองครั้ง อ่า ครั้งที่สองค้างนะครับ ฟังนะครับ
A ขีดล่างหนึ่ง jp A ขีดล่างหนึ่ง jpg ยี่สิบสอง
อ่า
เม
จนมันดังกระตึก
ยอยักษ์ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสี่ร้อยยี่สิบสามกิโลไบต์
กระตึกกริกนะโอเค แล้วก็ปล่อยนะฮะ จนมันดังกระตึกกริกนะฮะ ปลดไฟล์ครั้งนะครับ
กลับหน้าต่าง
อ่ะแต่ว่าผมจะเอาไฟล์แรกก่อน ไฟล์แรกต้องทำแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ทำทีละไฟล์นะครับ
A ขีดล่างหนึ่ง j
อันนี้รูปภาพ
A ขีดล่างหนึ่ง jpg ยี่สิบสองเม
อ่ะตึ๊ กเนี่ยเออให้มันดังตึ๊กเนี่ยเออนะฮะ
ยอยักษ์ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาที สี่ร้อยยี่สิบสามกิโลไบต์
แล้วเราก็ค่อยปัด
เปิด เปิดไฟยังไม่ เปิดไฟย้าย
อ่ะ มันปัดมาหาตัวล่างๆนะฮะ มันจะเป็นแถบๆนะฮะ คล้ายๆเหมือนเราเล่นไลน์นะฮะ มันจะมีปุ่มแรกซ้ายมือย้าย
คัดลอก
มีคัดลอก
แชร์
อ่า มีแชร์
ลบ ตัวเลือกเพิ่มเติม
อ่า แล้วก็ลบ แล้วก็ตัวเลือกเพิ่มเติมนะฮะ เราจะปัดมาครับว่า
ลบ แชร์
อ่า แชร์ครับ อ่า แชร์ แล้วก็ double tap เข้าไป
Intent Resolver แสดงภาพตัวอย่าง แสดงรายการที่หนึ่ง
อ่ะ
Eco อาสือไร เอส บี บินแอปไรแสดงรายการที่หนึ่งจากสอง
อ่าเราต้องนะฮะเราต้องลากนิ้วลากลากนิ้วลากลากนิ้วลงมานะฮะลากลากนิ้วมาที่
หน้าหลักหน้าต่างแถบการนำทาง Bixby Vision หน้าต่าง
อ่า เมื่อเจอหน้าหลักแล้วก็
Intent Resolver
เมื่อเจอหน้าหลักนะฮะเมื่อเราเอานิ้วแตะ
หน้าหลักหน้าต่างแถบการนำทาง
อ่ะเจอหน้าหลักหน้าต่างแถบกระดานทางซึ่งแล้วก็
Bixby Vision หน้าต่าง Intent Resolver
ลากนิ้วขึ้นมาหรือว่าปัดไปหาไม่เจอก็ต้องอันนี้สำหรับคนที่ใช้ Samsung ตั้งแต่ซีรีส์ เอ ห้าสิบ นะฮะ เอ ห้าสิบ เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ เอ เจ็ดสิบ เป็นต้นไปที่มี Samsung Bixby Vision นะครับโอเคส่วนแอปอื่นนะฮะเช่น Be My Eye ทำได้ทำได้ไหมทำได้นะครับ Be My Eye ก็แชร์ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองใน Samsung Bixby Vision ก่อนสำหรับท่านที่มี Samsung ที่เป็น Bixby Vision นะครับโอเคเข้าไป
ตัวอ่านข้อความโหมด Samsung Account Samsung Account Bixby Vision การวิเคราะห์
อ่า
พัก
มันกำลัง
จากโรคโควิดสู่วิกฤตถล่มโลก ประเทศไทยจะไปทางไหนกัน รศ.ดร.ณรงค์เพชรประเสริฐ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต กล่าวนำ บทความนี้ต้องการนำเสนอว่าหลังภาวะวิกฤตจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและเศรษฐกิจของมนุษยชาติมากมายแล้วนั้น แทนที่โลกจะกลับฟื้นคืนสู่ภาวะปกติ กลับต้องมาประสบภาวะวิกฤตซ้ำสองที่ทำให้เกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคมกระทบกระเทือนไปทั่วโลก จะทำให้การฟื้นตัวกลับสู่ภาวะปกติเป็นไปได้ยากขึ้นเพราะวิกฤตจะทำให้เศรษฐกิจถดถอยและเสี่ยงต่อการที่จะเกิดสงครามระหว่างประเทศตามลักษณะภูมิรัฐศาสตร์ที่ความขัดแย้งตึงเครียดดำรงอยู่ทั้งในยุโรปตะวันออกกลางและทะเลจีนใต้
ก็จะเป็นแนวนี้ครับอ่าอันนี้เป็นเอกสารท่านอาจารย์
ภาวะวิกฤตโควิดสิบเก้า
พักอ่ะ
ลงนะ เผยแพร่เยอะไม่ได้ครับเพราะว่า
สิบเก้ากำเนิดขึ้น
กลับหน้าต่างแถบการนำทาง
เราต้องให้ความเคารพกับเจ้าของที่ทำเอกสารนี้ด้วยเนาะเพราะว่าหนึ่งเผยแพร่บนโลกโซเชียลเยอะไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมีคน
ไฟล์ส่วนตัว
<laughs> เอาในคลิปนี้ไปทำตามแล้วจะจะเสียเสียนะก็นะก็อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการแชร์ขึ้นไปอ่านด้วยนะฮะด้วย Be My Eye เอ ไอ นะครับอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสียงก่อน
เมนูท็อปการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
ปึ๊บ
เอาพุตการอ่านออกเสียงข้อความ เครื่องมือที่ต้องการ เครื่องมือที่ต้องการ ไม่ได้เลือกไว้ ระบบแปลงโปรดทราบ ตกลง
กำลังใช้ระบบแปลงข้อความเป็นกลับไม่เอาพุทการอ่านออกเสียงข้อความเร็วในความความเร็วในการพูด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอเค
กลับไฟล์ส่วนตัว เอ หนึ่ง เจ พี จี วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนสิบสี่โคลอนห้าสิบสี่สี่ร้อยยี่สิบสามกิโลไบต์
อ่ะ เลเอหนึ่งเจ พีจี ผมก็จะทำเหมือนกันนะฮะทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะก็จะไม่แท็กเข้าไป
เอ หนึ่ง เจ พี
ครั้งสองครั้งปุ๊บ double tap สองครั้งครั้งสองครั้ง
เลือกเอ หนึ่ง เจที จี วัน ที่ยี่สิบสองเมษายนหนึ่งสี่โคลอนห้าสิบสี่สี่ร้อยยี่สิบสามกิโลไบต์
จนมาดังกริกนะฮะโอเคจนมาดังกริกบอกแล้วคลิปนี้ยาวหน่อยไม่เป็นไรเอาใหม่ฟังใหม่นะครับอ่าครั้งครั้งที่หนึ่งอ่า
กลับ
double tap สองครั้งครั้งสองครั้งจนมาดังงี้
เอ หนึ่ง เจ ที เลือก เอ หนึ่ง เจ ทีจีวันที่ยี่สิบสอง
อ่าปุ๊บก็
เมษายน หนึ่งสี่โคลอนห้าสิบสี่สี่ร้อยยี่สิบสามกิโลไบต์
เมื่อเมื่อดังคลิกแล้วเราก็ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือแล้วก็จนแล้วก็เราก็ใช้นิ้วนะฮะใช้นิ้วมาแตะตรงช่องชาร์จ Type C ของ Samsung ทุกรุ่นจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าหรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้อ่ายี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ Samsung เนาะอันนี้ของ Android นะถ้าใครที่มีแอป Be My Eyes นี่ทำได้เหมือนกันหมดโอเคโอเคแล้วเราก็
หน้าหลัก หน้าต่างแถบการนำทาง
มันจะมีหน้าหลักแล้วก็เลื่อนขึ้นมา
แชร์หน้าต่างไฟล์ส่วนตัว
อ่าอันนี้ของ Samsung เนาะจะเป็นแชร์อ่าแล้วก็แต่ไม่แท็กเข้าไปครับ
Internal Server Quick Share Bixby Vision Messenger Facebook แสดงราย Facebook Line Line N Vision N Vision เอ ไอ
Illusion เอ ไอไม่ใช่เอา
Gmail Gmail B My Is Describe with Be My Is
อ่าหา Be My Eye ให้เจอเมื่อเจอ Be My Eye แล้ว
Gmail Be My Is Describe with Be My Is
อ่าเจอ Be My Eye แล้วแต่ไม่แท็กเข้าไปเลยฮะมันจะบอก Be My Ears อะไรนั่นแหละเสียงเพราะอันนี้เสียงนี่คือเป็นเสียงที่ผมซื้อเอานะแต่ไม่แท็กเข้าไป
Be My Is
กำลังประมวลภาพกำลัง processing นะฮะจะดูซิว่ามันจะอ่านให้เราได้ดีไหมนะครับแต่ว่า Bixby Vision นี่การอ่านเอกสาร pdf นี่แน่นอนดีกว่าดีกว่าโปรแกรมที่เราใช้บนคอมพิวเตอร์อีกนะฮะความถูกต้องแม่นยำนี่เขาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะก็นะเป็นการ พัฒนาด้วย
Please wait. Be My เอ ไอ is writing a message. Be My เอ ไอ ภาพนี้เป็นหน้าหนึ่งของเอกสารที่มีข้อความพิมพ์ด้วยสีดำบนพื้นหลังสีขาว ด้านบนสุดของหน้าเอกสารมีข้อความเป็นชื่อเรื่องที่ว่าอาเซียนในภูมิทัศน์ยุคดิจิทัล ประชาคมไทยอยู่ในภาวะใดตามด้วยเส้นขีดยาว และด้านล่างมีข้อความรถดอนมอนศักดิ์เกรงศรีสวัสดิ์และหอมกลิ่นแตงโมปทุมธานี มหาวิทยาลัยรังสิต ต่อมาเป็นเนื้อหาที่เริ่มต้นด้วยคำว่าที่ผ่านมาและมีข้อ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้เรื่องแล้วครับ
กลับหน้าต่าง Are you sure you want to wait ใช่
อ่าไม่รู้แปลอะไรขึ้นมานะด้วย
เรท experience กลับหน้า
B B M I A I นะฮะสรุปแล้ว
ไฟล์ส่วน ตัว
Bixby Vision นะฮะ
เอ หนึ่ง เจ ที จี
อ่านได้ดีที่สุดนะครับโอเคลองฟังใหม่
เลือก เอ หนึ่ง เจ ที จี วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งสี่โคลอนห้าสิบสี่
เดี๋ยวไม่กด ไปเรื่องนี้ดีกว่า
เมนู การตั้งค่าจอแสดงผลอักษรการตั้งค่าการอ่านออกเสียงเอาพุทการ เครื่องมือที่ต้องการ
ถ้าจะใช้เสียงของ
เครื่องมือที่ต้องการ ไม่ได้เลือกไว้
กำลังใช้ Speech Recognition and Synthesis from Google กลับไม่อยู่ในรายการ ไม่ได้ความความความเร็วในการพูด หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอเค
กลับไม่
ผมก็จะ
เอาพุทการอ่านออก กลับ ไฟล์ส่วนตัวลบแชร์
อ่ะแชร์ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวมันเข้าไป
Intent Resolver บิ๊กบี้วิชั่น
อ่ะมาที่ Bigby Vision ดีกว่ามันจะอ่านให้เรา
ตัวอ่านข้อความโหมด
Big ผมชอบมันอย่างนะ
บิ๊กบี้วิชั่น
Bigby Vision เนี่ยมันอ่านเอกสาร
การวิเคราะห์พัก
pdf ได้ดีเลย ฟังดูนะ
จากโรคโควิดสู่วิกฤตถล่มโลก ประเทศไทยจะไปทางไหนกัน รศ.ดร.ณรงค์เพชรประเสริฐ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต กล่าวนำ บทความนี้ต้องการนำเสนอว่าหลังภาวะวิกฤตจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและเศรษฐกิจของมนุษยชาติมากมายแล้วนั้น แทนที่โลกจะกลับฟื้นคืนสู่ภาวะปกติ กลับต้องมาประสบภาวะวิกฤตซ้ำสองที่ทำให้เกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคมกระทบกระเทือนไปทั่วโลก จะทำให้การฟื้นตัวกลับ สู่ภาวะปกติเป็นไปได้ยากขึ้นเพราะวิกฤตจะทำ
พักอ่ะ
โอเค แค่นี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
กลับหน้าต่าง
เพราะว่าผมไม่อยากจะเปิดอ่านให้ยาวมาก
ไฟล์ส่วนตัว
เพราะว่าหนึ่งเป็นเอกสารที่ ท่านต้องใช้ความคิดในการ นะประมวล ข้อมูลมากลั่นกรองเยอะกว่า จะมาเป็นข้อมูลให้พวกเราได้ศึกษาได้อ่านนะ และถ้าเกิดว่าเรามีการ <laughs> เอาไปเผยแพร่โลกโซเชียลจนจนจบนี่มันก็ กระไรอยู่นะ ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ณรงค์และท่านอาจารย์ยุ้ยเนาะ ที่ได้นำเอาเอกสารนี้มา เผยแพร่ให้พวกเราได้ อ่านได้เอามา ประกอบในการ เพื่อทำการสัมมนาการอภิปรายงานกลุ่มนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในการที่ ให้กับผมพิษณุนาควลีนะฮะได้นำเอามาสาธิตนะฮะ ในการใช้งานนะฮะ การ อ่านและแปลงจาก pdf ให้เป็นตัวเทค โดยให้คนตาบอดที่มองไม่เห็นได้เข้าถึงนะฮะในข้อมูลต่างๆนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมาณโอกาสนี้เลยครับ และสำหรับคลิปนี้ ผมพิษณุนาควลีนั้นก็ต้องขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อน แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆ ผมจะนำมา เสนอให้ท่านได้ชมกันอีก ครั้งหนึ่งใน รอบหน้านะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หยุดหน้าต่าง